สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี โอ๊ตเยาชาแนลนะครับพี่น้องครับ สวัสดีตอนบ่ายๆนะพี่น้อง วันนี้นะครับผมวันนี้เราจะ ไปใส่กันดีนะครับ รอดูนะครับจะไปไหนกันดี ตอนนี้กำลังถามเมียพี่น้อง รอเจ๊เยาอยู่นะครับ <laughs> ฝนตกพี่น้องฝนตกครับตอนนี้ ฝนตกนะครับผม ตกบ่เบิ่งฤดูเลยฝนกันไรมันเลยฤดูแล้วกันไร
ดังอ้าว
โอเคพี่น้อง
เปิดเป็นยัง
ตอนนี้ก็มาแวะอยู่ไอออฟฟิศนะครับผมออฟฟิศ
ไล่เขาอีกแล้วบ่
ออฟฟิศสถานพยานบอลท่าคลิป
ฮะสวัสดีค่ะ
มื้อนี้พี่น้องมื้อนี้สิมาสัมภาษณ์ไอ้ บ่าวนอนหน้าพี่น้อง
บ่คุย
อ่า
เอา
นี่พี่น้องสิมาสัมภาษณ์บ่าวนอนหน้ามื้อนี้ครับผม
เออเออ
สัมภาษณ์ถึงความรู้สึกส่วนตัวเมื่อ
โอ้ย
<laughs> นะครับผม
ไม่ดีนะยังดีล่ะ
เออ
บ่คุยบ่คุย
เออเออเออ
เอ้ยยัง
ฮะ
คุยบ่คุยบ่คุย
ยังไงวะ
สีน้ำผักยัง
โอ้คือจริงแท้ที่สัมภาษณ์ไว้สัมภาษณ์ก็พอแท้เอาละเอาละ
น้ำบ่อาบเลยว่าอย่าคุยกับหมู
ฮะ
น้ำบ่ได้อาบเลยว่าอย่าคุยกับหมู
เมื่อคืนเมื่อคืนนอนหลับมาเมื่อคืน
บ่คุยบ่คุย
ฮะ เมื่อคืนนอนหลับอยู่ครับเมื่อคืน
บ่คุย
บอกครู บอกนะบอกคุยหรอกมาทำนะ
มาดีว่าดีนะ
ผมมาแห้งซะผม
พูดแบบคือดับเลย
ไว้ผ่าตาแล้ว
นะครับพี่น้องมา
ฮะเอา
มา
มือเศร้ากับไทยล่ะโอ้มือเศร้ากับสาย
เปิด สา มือเจ้าก็ได้ พูดเอาแล้วนะ
โอ้คือเอาคืออันของหลายเนี่ยคือออเดอร์หลายเนี่ย
พูดคนเขาเจ้าจับกล่องถ่ายรูปให้
บ่หลายหลายเห็นออกสองแถมหนึ่ง
ฮะ
นักดนตรีก็เจ้าก็เออไหวรู้ได้เรารู้ไทยที่จับกล่องสุดแล้วรุ่นกับผู้ใหญ่เนี่ย
มา วันที่สิบเก้านี้นะพี่น้องครับเป็นวันเกิดของน้องนายตานะครับผม
ก็สิฝนห้ามมาแค่เนาะ
เจ้า ได้ของขวัญอะไรตาดิ
อะ
ได้หรือเปล่าของขวัญ
ไปเดี๋ยวเด้ของขวัญ
ซื้อกุชชี่ตัวละสามหมื่นป่ะ
โอ้ ซื้อรถกลับบ้านให้
ชื่อเป็ดเป็ดตับตัวละหมื่นบ่
ฝนตกพี่น้องครับฝนตก
เดี๋ยวก่อนห่อของขวัญเนาะ ให้เพิ่นแกะ
วันนี้เขาจะมีไอ้
บอก
ฮะ
ห่อของขวัญบอก
เอาฮอกระดาษ
ได้แล้ว
ของซื้อแล้วห่อของขวัญเออ
โอ้เรื่องอะไรละ
คลิปไป
ผมคุยบาทที่นี่ ไอ้ไอ้ตาบ่เนี่ย
เออ
สองแถมหนึ่งค่ะ
บ่น่ารู้สึกแดงมาขึ้น
แล้วแต่ว่าแถมให้จ่าย
ฮะ โอ้บ่ได้ถามเรื่องส่วนตัวถามว่ารู้สึกยังไงก็แม่นอยู่เมื่อคืนน่ะ โอ้เนี่ย
ก็ซ้ำใจทั้งเบิด
ซ่อมใจเบิดเอาแล้ว ซ่อมใจทั้งเบิดคือว่าสั่น
เป็นความบึกเลย
คือว่าสั่นว่าหน้าคือว่าสั่น
ฮะ
ซ่อมใจทั้งเบิ
ซ่อมใจอีหยัง
ดเอ้ย
เป็นบ้า
ยิงน้ำเขากด
ฮะ
ยิงน้ำเขากดชนะสี่สองเลย
โอ้ข่อยกับเบิ้งคูจะคูณแม่นอยู่เลยเมื่อคืนนี่
เครียดบอลได้ยังนี่ว่าได้เครียดอีหยังได้นี่ เครียดบอลได้
เอาได้ยินครับว่าไอ้เพจแมนยูเนี่ยเขากำลังถล่มโอเล่นี่แหละ
แต่ว่ามันบอก
เด็กแมนยูเศร้ากินในลูกอมโอเล่แล้วกันเดี๋ยวนี้
เป็นหยัง
อะผู้จัดการที่มันซื้อโอเล่ มันพาทิมแผล
พ่อ
โอ้ยผู้บ่าวข่อยก็มันแม่นอยู่ดิ
ถามมายัง พ่อก่อน
เดี๋ยวเจอกันที่อาทิตย์หน้าเจอกัน
ยังก่อน โรนัลโดยังก่อนแล้วถามเมื่อคืน
ฮะ นี่ยังวะ เออเนี่ย
บ่แล้วถามแหม
โรนโดโรนโด
เออเขาเราบ่เฮือมาสั่น
เออโรนโดเท่าแล้วเท่าแล้ว
โอ้มันพอมีพรจริง
เท่าแล้ว บอยโอ้
บ่
พอของเพื่อนพอของเพื่อนโรนโดเห็นปะ
โดนโดด เม่นที่นี่
มันใส่หมวกกันพิษตาพิษตานะโอ้ยบ้าแล้วนะ
โด
คนหน้าเนาะ
เอาพี่บอกลองใส่
คนอยู่ไห้อยู่หน้าเนาะ
โดนโดพ่อประเภทเนี่ยนะ
โดนัลโด
โดนโดพ่อประเภทเนี่ยนะ
มาพี่น้อง เดี๋ยวพาไปดูข้างล่างโอ้ข้างนอกฝนตกครับครับผมฝนตกแบบผัก โอ้ยฝนตกแบบแรงนะครับผมหน้าหนาวยังไงก็ฝนตกเนาะ หน้าหนาวฝนตกเนาะ นะครับเดี๋ยวแวบขึ้นมาดู โอ้ มันตอกเสาเข็มมันตัวนี้ สมคิดสมคิดนี้ ตอนนี้มันตอกเสาเข็มแล้วพี่น้องโอ้ฝนตก นะครับโอ้โห บ้านมันหิวพี่น้องมองหันบ้านมันหิว เริ่มนะครับเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มขุดหลุมนะครับเลยคือตอกเสาเข็มมั้ง นะครับ คฤหาสน์ของผู้บานฟินแลนด์นะพี่น้อง โอ้ฝนตกครับ นะครับ ไม่ใช่เบิ้งพี่น้อง สมคิด ทีมงานอะไรครับ ทีมงานทีมงาน <laughs> ทีมงานทีมงานครับทีมงาน โอ้ฝนกระตกพี่น้องฝนกระตกนะครับ ทีมงานนะครับผม คุณนะพี่น้อง สิบเก้านี้นะครับผมสิบเก้านี้เจอกันด้วยเนาะ สิบเก้านี้นะครับผม นาริตะไรนะครับผม พิเศษมากๆก็คือเป็นวันเกิดของน้องนาริตะของเรานะครับพี่น้องครับ เป็นหัวสื่ออย่างแห่นาริตะเลยนะของขวัญสาวๆจะพากันซื้อนะครับ เออแอดมินของผมเลย
โอ้โหก็เจ้าต่อเสาเข็ม
ไปเบิ่งแล้ว มันจ่อยอยู่จากคุณดุมอยู่ โอ้เจียยาว
โทรศัพท์แดดมากนะมีบ่
ใจ
จอย
สิวขึ้นดิ
โทรศัพท์เด็ด ไอโฟนบ้านไหนไทยคลิปไว้ด้วยมัน
บรรยากาศนะครับผมบอกตรงเลยตอนนี้บรรยากาศหนึ่งนะ
อากาศหนาว
น่านอนมากเลยอากาศตอนนี้สอง
เจ้าของไปนอนสิ
กินเนื้อย่างนะครับผมมีสองอย่าง
กัน
สามนะ
กันนอนอยู่บ่แม่นบ่
ส่งการบ้าน กันและกันนะครับ
เจ้าของไปนอนสิเอาผู้ใดเฮ็ดหยังนี่
เอาพี่วางใส่ พี่วางใส่
อ๋อแล้วผมใหม่
เอ๊ะผู้ใดเฮ็ดหยัง
ป่าตัวโยเขาไปแน่เลย
เขามันมันเปิดได้บ่เนี่ย
คุณนะ อาจารย์บิว ให้อย่างแล้วทีมงานคุยกัน นะครับ
เปิดได้ยินบ่เนี่ยหัน
มันไม่เน็ตอยู่บ่
หืม
ไม่เน็ต
ได้
ได้เลย
หนาวหนาวพี่น้องหนาว
เพราะว่ามันมันมันเหนือ
นี่แล้วยัง
มาเยี่ยมนะครับมาเยี่ยม
คน
เยือนนะครับผมมาเที่ยวหาบ่าวนอนหน้าเนาะว่าเห็นกระโดดครับพี่น้อง
แต่ไปคุยกันทำ
เอาเมื่อไหร่ว่าชอบใหญ่นี่ รู้สึกไอ้พอดีบอลมาขึ้นเตะแล้วแล้วก็อยากมาคุยกับบ่าวหน้าแน่ว่าเป็นไงนะ
แมนยูแพ้ดี แมนยูแพ้ดีเพื่อน
ลิเวอร์พูลกับบ่ได้ชนะหลายดอกลิเวอร์พูลกับบ่ได้ชนะหลายปานใดดอก ห้าศูนย์
แมนยูดิสน
ฮะ บอเมื่อคืนอันมันเตะคนละมันเตะคนละคู่
อ๋อ
เออ แม่นอยู่กับเกือบชนะอยู่แม่นอยู่กับอะไรแม่นบ่บ่นะ
โอนมาก่อน
ฮะแม่นอยู่อ่ะ แม่นอยู่อ่ะสู้อยู่อ่ะแม่นอยู่สู้ป่ะ
บ่ถ้า เดือนนี้นะ
ฮะ
ถ้านี่นะ
แต่ว่าเปลี่ยนโอเล่เนาะแม่นป่ะ
นั่นแหละถ้ามกรา
ถามมากันนะ
อืม
ซีดานสิมาดิ
อืม
มีข่าวว่าซีดานสิมาเด้อเขาจะเอาซีดานมามันซึ้งเลย
บ่มาก
ซีดานมามาดิ ไปแล้วสิมาคุมแทน เอาข่อยไปที่ไหนไปคุมแทนนี่แหละมาหน้า โอ้ยฝนตกมันมาเป็นย่ามฝนนี่มันย่ามมันหนาว แม่นบ่เอา
หนาวหนาว
ครับผมพี่น้องโอ้บรรยากาศดีครับอากาศดีมากเลย เอเรชแนล สวัสดีเอเรเลยจ้า <laughs> อากาศดีขึ้นนอนตื่นเร็วเลย ฮะ ตื่นนอนแล้ว อ๋อ โอเคจ้าโอเคจ้า พาเขามาหากันเขาจะไปไหนแล้ว อ่ะ จ้า ไปพี่น้องหิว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  พี่น้องเวทีแล้วก็เปียกเจียดจีดนะครับ บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศเอ้ย นะครับผม ช่วงวันที่ไม่ไลฟ์ครับผมพี่น้องช่วงมือที่ไม่ไลฟ์กันนี่นะครับผม นะครับ ของเอลี่ ช่วงวันที่ไม่ไลฟ์นะครับผม หิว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  มาหิว นะพี่น้อง ช่วงวันที่ไม่ไลฟ์นะครับห้องเตะ โอ้แล้วอาจารย์
ฮะ
<laughs>
ฝนตกเฮ็ดงานบ่ได้เด้
เตรียมงานไปเลยมาครับ
เนี่ย ใส่ไฟใส่หยังก็ บ่ได้ดอกอะฝนตก
พายุเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็เบิดแล้วแหละ
เนาะ
เดี๋ยวก็เบิดแล้ว
สร้างสร้างหน้าฝนจะเสือกมั้ง เอาหน้าหนาวแล้ว
<laughs> ตั้งหน้าฝนจะเสร็จแล้ว เล่นตมอีกแล้วรถเกี่ยวปีนี้อะไรเล่นน้ำอีกแล้ว นะครับผม บรรยากาศวันฝนตกพี่น้อง นอนเท่าแล้วครับแนวนี้ เนาะ <laughs> นอนนั่นแหละฝนตกดีแนวนี้ เนาะหิว โอ้ย
จอมกวนดิ
จอมกวนนี่บัดนี้
คนคนอยู่เธออยู่หันหน่อย
อืมคิดอยู่ไง
มันบ่เห็นคนมันห้องได้ป่ะ
<laughs> นี่นี่เบิ้งเบิ้ง ไอหิวลองไอหิว ครับ
ครับแล้วมันไหลไปเปียกเลยมันไหลเนาะ
<laughs>
อะไรเปียกแค่นี้
บรรยากาศพี่น้อง
ไอ้โหแล้วก็เอาไปจะรู้เลยครับ
เข้าไปดูบรรยากาศข้างในครับ วันที่ไม่ได้ไลฟ์สดพี่น้องเมื่อที่ไม่ได้ไลฟ์สดกะ ตั้งเสียครับผมโอ้จานบิวไปไหนครับ <laughs> สัมผัสเรื่องพี่ขึ้นสาวหน่อยมาเป็นเลย
สวัสดีครับ ก็ได้ก็ตื่นเต้นได้แหละครับพี่น้อง
ตื่นเต้นจริงนะครับแล้ว
ครับผม คนเบิ่งหลายนะ
เนาะคนเมืองไหนเนาะโอ้โหดีแล้ว
ครับผม สุดยอดเลย
สองหมื่นเท่าไหร่อาจารย์
สองหมื่นกว่าอยู่เนาะครับ
สองหมื่นกว่าครับโอ้ก็ ห้องก็ได้แบบว่าโคเอฟซีกันเนาะ
แม่นครับผม
โคเอฟซีกัน
แม่นสลับสับเปลี่ยน
ก็ได้
เอฟ ซี นะจังน้อยเบิ่ง
อ่าแม่ครับผมเขาจะแบบมาติดตามเราแบบห้องมาติดตามเขาล่ำเนาะ
ครับ แม่นครับ
มาล่ำมูกับมาล่ำสิ่งครับ เตรียมทีเตรียมทีอาจารย์บิว
ครับผม
มันสิบเก้านี่เป็นแนวนี่สิบสิบเก้าแล้วก็สิบสามเลยบ่
อ่า ก็เห็นเขาวางสันนะจักแมนโม
สิบเก้าสามสิบสองสามเนี่ยไม่ป่ะ
มันมีเวลา
อ๋อครับ
จ่อยนี่เลยคันว่าเศร้าสาม
นะจะแบบโชว์คนละโชว์เลยป่ะครับแบบ
บ่ทันรู้เลยครับอันนี้
แตกต่าง ช่วยมั้ยยเอาโปรแกรมช่วยบอก
ยังบ่ทันรู้ ครับยังบ่ทันออก
โอเคผม
ถ้าเบิ่งบอลมันสิว่าไงครับ
โอเคโอเคครับ สู้ต่อไป <laughs> พี่น้องนี่ครับวันนี้เงียบครับวันที่ไม่ไลฟ์พี่น้อง วันที่ไม่มีงานก็อย่างนี้แหละแต่มีงานกับห่วยยุงขี่ทั้งหมดนี่เต็มไปเบิดเต็มไปยัง ครับผม ห้องนี้ก็เป็นห้องแขกห้องรับแขกของ เหมือนห้องไอ้ พวกแขกรับเชิญด้วยเนาะห้องแขกรับเชิญเวลาแขกรับเชิญมาแล้วครับพี่น้อง กลับมาอยู่ห้องนี้แล้วครับ โอ้ฝนตก ทีมงานก็เตรียม นะครับ ทีมงานเวทีเพิ่นก็สิเตรียมงานก็ยังบ่เตรียมอะไรเลยเพิ่นสิติดไฟนะพี่น้องฝนตกติดไม่ได้แล้วครับ นี่ก็ ชุดที่เรานำไปสาวน้อยวันนั้นพี่น้อง นะครับ เป็นบรรยากาศหลังบ้านตะขาวนะพี่น้องว่ายังเหมือนเดิมไหมว่าบริมาข้างหลังอันเหมือนออฟฟิศเพื่อนดูแล้ว โอ้มันยกออกไปแล้วนะครับพี่น้องเนาะ ยังเหลือพวกนี้อยู่โอ้ออกไปแล้ว บรรยากาศหลังบ้านนะครับ หลังออฟฟิศที่บ้านฟินแลนด์ นะพี่น้องเนาะ สำหรับใครยังไม่ซื้อตั๋วพี่น้องเนอะซื้อตั๋วเลยนะครับผมซื้อตั๋วได้เลยที่อ่านาริตะหรือว่าทักหาเบ้าหน้าเลยนะครับเนาะทักหาเอ็ดมินอะไรของจากเอ็ดมินนะพี่น้อง โอเคครับผม โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวมาถ่ายให้เบิ่งใหม่นะพี่น้องเนาะก็มีโอกาสมาแล้วก็ได้ถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็โอ๊ดเยาก็กำลังคิดคอนเทนต์ทำคลิปอยู่นะครับพี่น้องครับ เท่ากับเนาะต้องอยากแพ็กแก้วแพ็กหยางนำก็ จะลืมกันเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี เฮา ฝากติดตามโอ๊ดเยาชาแนลด้วยนะครับผมแล้วก็เพจใหม่ โอ๊ดเยาแฟมิลี่นะครับพี่น้องครับ ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ